ตรวจน้ำตาลเองครับ ก็ง่ายๆครับ อุปกรณ์ก็มีเครื่องตรวจน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีเข็ม เข็มเนี่ยผมก็จะตั้งเอาไว้ในระดับของเลข2นะครับ เลข2นะครับ แล้วก็ขึ้นลำนะครับ แล้วก็ใส่แผ่นตรวจลงไป ใส่ลงไปในเครื่องนะครับ นี่นะครับเครื่อง พอใส่ลงไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาให้เราหยอดเลือดลงไปนะครับ เราก็ใช้นิ้วอย่างนี้นะครับ ก็กดลงไปนะครับ แป๊ก แล้วก็บีบเลือดมา เห็นเลือดไหมครับ พอบีบเลือดมาปุ๊บเราก็ใส่เลือดลงไป แล้วเขาก็จะนับถอยหลังอะ 3 5 1 ปุ๊บ อ้าว ตัวเลขมันกลับ จริงๆคือ 83 ครับ 83 นะครับ ตรวจน้ำตาลก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็ผมมีภาวะเสี่ยง เพราะคุณแม่นะครับ แล้วก็คุณน้า แล้วก็คุณยายเนี่ยเป็นเบาหวานหมดเลย ผมอาจจะมีภาวะเสี่ยง แล้วผมเป็นคนชอบทานหวานด้วยนะ <laughs> ก็ตรวจเองครับ ไม่ต้องไปเข้าคิวตรวจที่คลินิกโรงพยาบาลนะครับ ตรวจได้เองทุกวันนะครับ ครับ จากการที่ผมต้องมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมน้ำตาลนะครับ ผมก็นอกจากการออกกำลังกายนะครับ การดูแลสุขภาพนะของผมก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเลือกรับประทานอาหารนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ไฟโตไฟเบอร์ครับ ไฟโตไฟเบอร์เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมทานประจำนะครับ เป็นไฟเบอร์ที่ดักนะครับน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวในระบบทางเดินอาหารที่ก่อนที่จะดูดซึมเข้าไปสู่กระแสเลือดนะครับ ถัดมาก็คือไฟโตคลอโรฟิล คือเป็นความเข้าใจส่วนตัวครับว่าไฟโตคลอโรฟิลเนี่ยดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมีผลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มปริมาณเม็ดเลือดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่ไปเจือจางนะครับไขมันน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวในระบบเลือดได้นะเป็นความเข้าใจนะครับ แล้วก็ทานอย่างนี้มานานแล้วครับ ก็ใช้ชีวิตนะครับทานอาหารมีความสุขครับ ก็ไม่เคยต้องมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลนะครับ ที่เป็นสาเหตุการเกิดโรคเบาหวานเลยครับครับผม